ข้อคิดจากเรื่องเล่า ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่ มีเรื่องเล่านะครับดีๆนะมาฝากพี่น้องเรา อาจจะเป็นเรื่องเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่นะครับหรือ ของผู้คนนะครับซึ่งเป็นเรื่องเล่าที่ฟังแล้วมันได้แง่คิดดีๆนะครับก็จะ นำมาแชร์ให้กับพี่น้องเรานะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดติดตามกดถูกใจนะครับกดไว้ก่อนเลยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม เรื่องเล่าวันนี้นะครับเป็นเรื่องเล่าของเศรษฐีท่านหนึ่งนะ เรื่องเล่านะครับเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า ดีนะ ที่จบแค่ป สาม นะครับ นะป สามนะฟังไม่ผิดนะครับทุกคนนะป สาม มาดูกันนะครับว่าเอ๊ะมันดีนะที่จบแค่ป สามยังไงนะครับ จริงๆก็เป็นเรื่องเล่าที่เราต่อกันมาเป็น เรื่องเล่าของเศรษฐีคนหนึ่ง คือเศรษฐีคนนี้เนี่ยเขารวยมากรวยจริงๆรวยอันดับหนึ่งเลยอันดับเบอร์ต้นเลยใน ในตำบลตำบลหนึ่งแล้วกันนะครับเนาะ เขาร่ำรวยนะครับ ด้วยธุรกิจของเขานะเป็นการเติบโตด้วยตัวเขาเองด้วยตัวของเศรษฐีท่านนี้เนี่ยนะครับด้วยตัวเขาเอง มันมีอยู่เหตุเหตุการณ์อยู่ครั้งหนึ่งนะครับเศรษฐีคนนี้แหละนะครับก็มีโอกาสได้ไปที่ ธนาคารนะครับไปที่ธนาคาร เพื่อที่จะไปทำการถอนเงินเนาะถอนถอนเงินสมัยก่อน ก็เข้าไปในธนาคารแล้วก็ไป ทำการถอนเงิน แต่ว่าในแวดวงเนาะคนก็จะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่า คนนี้เขาร่ำรวยมากนะ เป็นเจ้าสัวเป็นเศรษฐีใหญ่ในตำบลนั้นนะครับ ธนาคารก็ได้รับการต้อนรับจากธนาคารเป็นอย่างดีเนาะพนักงานก็ มานะครับคอย service คอยดูแลเนาะ เขาก็ถามว่าท่านเจ้าสัวนะครับวันนี้จะถอนเงินเท่าไหร่นะ เจ้าสัวก็แจ้งไปนะครับ กี่ล้านกี่ล้านก็บอกไปอันนั้นยังไม่ใช่สาระสำคัญนะสำคัญที่ว่าเขาแจ้งทุกอย่างไปหมดแล้วนะครับเนาะก็เหลือแค่เซ็นนะครับ เซ็นเพื่อที่จะ ถอนเงินนะ พนักงานของธนาคารก็ยื่นใบถอนเงินให้นะครับ เจ้าสัวก็บอกว่า เรา เขียนไม่ได้ครับ พนักงานของธนาคารก็ตกใจนะครับ แล้วก็ยิ้มบอกว่าแม่เจ้าสัวเนี่ยขี้เล่นนะคะ เออรวยระดับเจ้าสัวเนี่ยจะเขียนชื่อตัวเองไม่ได้ได้ยังไงนะครับ เจ้าสัวก็บอกว่านะครับเขียนไม่ได้จริงๆนะ เขียนไม่ได้จริงๆนะครับต้องใช้เป็นพิมพ์ลายนิ้วมือนะ <laughs> แต่ลายนิ้วมือ นะครับ เจ้าสัวบอกว่าถ้านะครับเจ้าสัวบอกกับพนักงานเนาะของธนาคารเนี่ยบอกว่า ตัวเขาเองเนี่ยนะครับเขาจบแค่ป.สาม เขาจบแค่ป.สาม เขาวัดดีแล้วล่ะนะครับที่จบแค่ป.สาม ถ้านะครับเขาจบมากกว่านี้สูงกว่านี้เนี่ยนะครับเขาคงไม่ได้เป็นเจ้าสัวคงไม่ได้เป็นคนร่ำรวยนะครับ เหมือนทุกวันนี้แน่นอนนะครับ พนักงานธนาคารเนี่ยก็อึ้งอยู่เหมือนกันนะครับว่า ทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะหลังเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยนะครับก็มีคนเริ่มพูดคุยเรื่องนี้กันพอสมควรนะครับ มีคนไปสืบประวัติว่าเอ้าทำไม เจ้าสัวนะครับถึงเขียนชื่อตัวเองไม่ได้เออเป็นไปได้ยังไงโหคนร่ำรวย เบอร์ต้นนะลำดับหนึ่งของตำบลเลยอะไรเงี้ยนะครับทำไมเขาถึง ไม่สามารถที่จะเขียนชื่อตัวเองได้ เรื่องของเรื่องคือจริงๆเนี่ยสมัยก่อนนะที่เขาไปสืบประวัติมานะครับ สมัยก่อนเนี่ยนะครับเจ้าสัวเนี่ยอยู่ในครอบครัวที่ยากจนมากครับทุกคน ยากจนมากนะครับพ่อกับแม่เนี่ยไม่สามารถส่งให้ให้เจ้าสัวเนี่ยเรียนสูงได้ครับ เรียนแค่ป.สามนะด้วยสถานะทางครอบครัวเนี่ยก็ไปต่อไม่ได้ เจ้าสัวเนี่ยก็เลย ต้องออกจากโรงเรียนนะครับตั้งแต่ป.สาม ก็สรุปว่าเจ้าสัวเนี่ยก็คือจบแค่ป.สาม จริงๆนะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยครอบครัวของเจ้าสัวเนี่ยยากจน บ้านของเจ้าสัวเนี่ยอยู่ใกล้โรงเรียนครับทุกคน อยู่ใกล้โรงเรียนนะ สิ่งที่เขาเรียนรู้นะครับจากพ่อกับแม่ก็คือเรื่องของการค้าขาย เจ้าสัวเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นคนที่มีความจำดีแล้วมีเขาเรียกว่ามีการจัดลำดับความคิดมีการวางแผนคือเขาวางแผนเก่งมากตั้งแต่เด็กแล้ว นะอันนี้คือพื้นฐานส่วนตัวของเจ้าสัว หลังจากนะครับที่เจ้าสัวเนี่ยออกจากโรงเรียนตอนป.สาม นะครับ สิ่งที่เขาทำก็คือเขาคิดอย่างเดียวคือเขาจะช่วยพ่อกับแม่ยังไงนะครับ นะจะคิดคิดว่าจะช่วยพ่อกับแม่ยังไงเขาก็เริ่มต้นอ่ะเล็กๆน้อยๆนะครับหาของมาขาย หน้าโรงเรียนครับทุกคน หาของมาขายหน้าโรงเรียนนะครับเป็น เป็นพวกถั่วบ้างนะครับเป็นขนมบ้างอะไรแบบเนี้ยมาขายหน้าโรงเรียน นะครับแล้วก็เก็บเล็กผสมน้อย เขาได้เงินมานะครับเขาก็นำเงินที่ได้เนี่ยไปซื้อ ไปซื้อวัตถุดิบหรือไปซื้อของอ่ะ มาขายอีกได้กำไรเขาก็ทำแบบเนี้ย ทำไปเรื่อยแบบเนี้ยนะครับแต่ความฉลาดของเจ้าสัวก็คือเขาบริหารเงินเก่งมากครับตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเลย เขาแบ่งกำไรนะครับแบ่งทุน แล้วก็ใช้เงินไปสร้างเงินหมายความว่านำกำไรเนี่ยนะครับไป ซื้อของมาเพิ่มแล้วเรื่องของการตลาดเนี่ยเจ้าสัวก็เก่งตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ เขารู้หมดเลยว่า เด็กที่โรงเรียนเนี่ยนะครับชอบชอบกินอะไรนะครับชอบเล่นอะไร นะด้วยความที่เขาอยู่โรงเรียนก็คือป.หนึ่ง ป.สอง ป.สาม เขาก็จะมีประสบการณ์ของเขาอยู่ว่าตอนที่เขาเดินเข้าโรงเรียนเนี่ยนะครับเพื่อนๆเขาเนี่ยนะครับจะชอบซื้ออะไรกิน และชอบเล่นอะไรกันนะครับ เขาก็จะใช้ข้อมูลที่เขามีนะครับมา มาเพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการซื้อสินค้ามาขายนะครับเขาทำแบบนั้นนะครับทำมาเรื่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยทั้งประหยัดนะครับทั้ง บริหารจัดการเรื่องการเงิน จนเขาเนี่ยนะครับเริ่มเปิดร้านได้อะ เปิดร้านเป็นร้านขายของชำเนี่ยนะครับอยู่ข้างๆโรงเรียน นะครับ ไม่จบอยู่แค่นั้นครับตัวเขาก็พัฒนาตลอดนะครับหลังจากที่เริ่มมีทุนมากขึ้นนะครับมากขึ้นมากขึ้นก็เริ่มนะครับที่จะเปิด เป็นเขาเรียกว่าเป็นช็อปสินค้านะครับในในตำบลนั้นในหมู่บ้านนั้น จนเริ่มเป็นแฟรนไชส์นะครับเป็นแฟรนไชส์มีคนมาซื้อแฟรนไชส์มีอะไรแบบเนี้ย เขาร่ำรวยนะครับ นี่คือที่ไปที่มานะแบบคร่าวๆครับทุกคน สังเกตได้ว่านะครับเจ้าสัวเนี่ยร่ำรวยจากอะไรครับจากตัวเขาเองล้วนๆเลยนะครับจากตัวเขาเองล้วนๆเลย มันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งที่โรงเรียนเนี่ยนะครับเขาต้องการภารโรง เขาต้องการรับสมัครภารโรงใหม่ครับทุกคน ต้องการรับสมัครภารโรงใหม่ นะเขาก็ติดต่อติดป้ายประกาศนะเนาะที่หน้าโรงเรียนอะไรแบบคุณพ่อคุณแม่ทางเจ้าสัวเนี่ยก็อยากให้เจ้าสัวเนี่ย ได้ไปเป็น ภารโรงจะได้มีงานทำจะได้มีเงินเดือนอะไรแบบนี้นะครับ แต่มันติดนิดนึงอ่ะ มันติดตรงที่ว่า วุฒิการศึกษาครับ คนที่จะสมัครภารโรงได้เนี่ยวุฒิการศึกษาเนี่ยจะต้องม.สาม ขึ้นไปครับ นะจะต้องม.สาม ขึ้นไปตอนนั้นนะครับ เจ้าสัวจบแค่ป.สาม ก็เลยนะครับไม่สามารถที่จะสมัครภารโรงได้ นะครับเรื่องของเรื่องที่ว่าดีนะที่จบแค่ป.สาม ก็คือถ้าวันนั้นครับทุกคนเจ้าสัวจบม.สาม ขึ้นไปนะ ป่านนี้เนี่ยเขาก็คงเป็นแค่ภารโรงคนหนึ่งผมไม่ได้ดูถูกภารโรงนะครับนะไม่ได้ถูกไม่ได้ดูถูกภารโรงแต่หมายความว่า เขาคงไม่ได้เป็นเจ้าสัวแบบที่เขาเป็นแบบนี้เขาคงได้ไปเป็นภารโรงนะครับ นะได้ไปเป็นภารโรงไม่ได้มาทำธุรกิจเติบโตอะไรแบบนี้ด้วยตัวเขาเองนะครับ นะเพราะฉะนั้นทุกคนครับ ผมกำลังจะบอกทุกคนว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ การศึกษาเนี่ย สำคัญนะผมไม่ได้บอกไม่สำคัญนะสำคัญครับเพียงแต่มันไม่ได้อยู่แค่ในโรงเรียนครับทุกคน การศึกษาเนี่ยมันจำเป็นกับชีวิตเราอยู่แล้วครับการศึกษาเนี่ยมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้อยู่แล้วครับ เพียงแต่ผมกำลังจะบอกกับทุกคนว่า มันไม่ได้จำกัดแค่ในรั้วของโรงเรียนครับ ท่านลองไปสังเกตนะรอบตัวเราเนี่ยคนที่เรารู้จักหลายๆคนเนี่ยที่เป็น เศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีเป็นคนร่ำรวยเป็นคนมีเงินเนี่ย หลายๆคนเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เรียนสูงอะไรเลยนะครับ ไม่ได้เรียนสูงนะบางคนจบแค่แค่ป.หก ก็มีป.สี่ ก็มีนะครับก็ร่ำรวยได้ เพราะอะไรครับเพราะว่าการศึกษาเนี่ยมันอยู่รอบตัวเรา มันสำคัญที่ตัวบุคคลนะครับ มันสำคัญที่ตัวบุคคลแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้เรียนเข้าไปใน ระบบการศึกษาตาม ภาครัฐต่างๆนะครับแต่ตัวเขาเนี่ยนะครับไม่ย่อท้อแล้วก็ที่สำคัญคือใฝ่ดีรักดีนะครับ ก็เรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิตของตัวเอง เรียนผิดเรียนถูกต่างๆด้วยตัวเองผิดเป็นครูพัฒนาด้วยตัวเอง ก็ประสบความสำเร็จได้ ผมแค่กำลังจะบอกกับทุกคนว่านะครับ ใครก็ตาม ที่ต้นทุนเราอาจจะไม่ได้สูงเหมือนคนอื่นเขานะครับ อย่าท้อถอยอย่าถอดใจนะครับ เราสามารถที่จะเติบโตเราสามารถที่จะขีดเขียนชีวิตของเราได้ด้วยตัวเราเองครับ ตัวอย่างมีให้เห็นเยอะมากเราอย่ามา เอาเอามาเป็นข้ออ้างอ่ะใช่สิเราจบแค่นี้ใช่สิที่บ้านฉันจนอะไรแบบเนี้ย ผมจะบอกว่าจริงๆอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวหรอกครับว่า คุณจะรวยหรือคุณจะจนมันสำคัญที่คุณนั่นแหละนะครับ จริงจังแค่ไหนทุ่มเทแค่ไหน รักอนาคตตัวเองมากแค่ไหน นะครับเราเป็นคนกำหนดชีวิตเราทั้งหมด นะครับอย่าไปมัวอ้างนู่นนะครับโทษฟ้าโทษดินโทษดวงชะตา ดังนั้นคลิปนี้นะครับก็อยากจะเป็นกำลังใจให้พี่น้องเรานะครับใครที่มีโอกาสได้เรียนอยู่แล้วยิ่งดีนะครับ ให้รู้ไว้เลยว่าการศึกษาเนี่ยสำคัญมาก นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับเราต้องหมั่นเรียนรู้นะครับหมั่นศึกษานะครับเพื่อที่ทำให้ตัวเราเนี่ย มีความรู้มีองค์ความรู้นะครับ เลี้ยงดูตัวเองได้ต่อยอดชีวิตตัวเองได้ครับทุกคน เพราะฉะนั้นนะครับฝากไว้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับเรื่องเล่าของเจ้าสัว ดีนะนะครับที่จบแค่ป .สาม นะ ก็เป็นเรื่องที่ผมมองว่ามันให้แง่คิดดีนะ แง่คิดดีเพราะนั้นคนเราจะรวยจะจนไม่ได้เกี่ยวกับคุณจะเรียนสูงเรียนต่ำ นะครับมันสำคัญที่ตัวคุณเองว่าคุณจะใฝ่นะครับที่จะร่ำรวยไหมคุณใฝ่ที่จะขวนขวายไหมนะครับเป้าหมายคุณชัดเจนไหมนะครับ นี่ต่างหากที่มันเป็น ตัววัดความสำเร็จของพวกเราแต่ละคน ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้อย่างที่ผมบอกว่าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วย นะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับผมสวัสดีครับ